สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ไปทำบุญที่อยุธยาเนาะจ้า ไปแต่เช้าเลย มื้อนี้เป็นวันเกิดเนาะจ้า ก็เลยพา ลูกหิวข้าวก็เลยพาแวะกินข้าวอยู่ อั่น เค เอฟ ซี เนาะจ้า บรรยากาศก็จะเป็น จักหมอกจักฝุ่นล่ะจ้า พาลูกนั่งกินข้าวกันเนาะจ้า กินข้าวยำ เค เอฟ ซี เนาะจ้า อ่า ทีนี้พากันไปวัด ไปวัดสะแกเนาะจ้า ไปวัดหลวงปู่ดู หลวงปู่ดู่เนาะจ้า ไปทำบุญกับหลวงปู่ดู่จ้า ก็ได้น้ำมนต์กับหลวงปู่ดู่เนาะจ้า พากันไปสักการะหลวงปู่ดู่จ้า วัดก็ร่มรื่นจ้า ในวัดก็ถ้าเป็นหลวงปู่ดู่เพิ่นจะบ่ให้ถ่ายคลิปเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้ถ่าย มาถ่ายตรงโบสถ์เนาะจ้า พากันมาไหว้ตรงโบสถ์ โบสถ์ก็งามจ้า มาสักการะหม้องนี้จ้า พากันย่างมาจ้า ก็จะเป็นท่าน้ำเนาะจ้า แล้วก็จะเป็นหม้องให้อาหารปลาเนาะ หม้องหลวงปู่ดู่ แล้วก็จะข้าม แล้วก็จะได้ข้ามฟากไป ย่างไป ตอนนี้สิย่างไป อั่น ให้อาหารปลาเนาะจ้า ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เนาะจ้า อันนี้เป็นวิหารของปู่ดู่เนาะจ้า พากันไป ตรงนี้ก็จะเป็นหม้องให้อาหารปลาเนาะจ้า ปลาก็จะเป็นปลาสวายเนาะจ้า เป็นคลอง เป็นคลองธรรมชาติเนาะจ้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัด เป็นวัดคือกันจ้า ศักดิ์สิทธิ์คือกัน เป็น อ่า อั่น เพิ่นบอกมาเนาะจ้า เป็นที่พักของพระเจ้าตากที่เพิ่น อั่น มาพักอาศัยอยู่เพื่อที่เพิ่นสิเดินทางไปต่อเนาะจ้า นี่พระเจ้าตากจ้า แล้วก็จะขึ้นไปสักการะพระอยู่ใน อยู่ข้างในอีกเนาะจ้า
เราต้องไปบูชา
ครับสวัสดีผู้ใจบุญทั้งหลาย สิ่งที่ท่านได้ยินอยู่นี้ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากวัดคลังทอง หรือวัดโกโรโกโซ
จ้าพากันย่างขึ้นไปเนาะจ้า
เมื่อผู้ใจบุญมาถึงวัดคลังทองแห่งนี้กันแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์คือกันเด้อจ้า บ่ บ่เคยได้ไปจักเทื่อเนาะจ้าหม้องนี้
ก็ขอกราบเรียนเชิญบูชา
ก็ครั้งแรกเนาะจ้า สุดท้ายก็มีโชคมีลาภให้เด้อจ้า วันที่หนึ่ง วัน วันที่หนึ่งมีนาเนาะจ้า บ่รู้สิเข้าบ่เข้าเนาะจ้า เบิ่งเอาเด้อ ไปแล้วจ้า เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี สวัสดีจ้า โอ๊ยลืมลืม
นี่
บัดทีนี้มากินข้าวเนาะจ้า มากินเลี้ยงวันเกิดเนาะจ้า เลี้ยงวันเกิดเจ้าของเนาะจ้า
เออนั่นล่ะ
ก็พาลูกมากิน
จะต้องใส่กันเลย
บาร์บีคอนเนาะจ้า
ไปเด้ ได้แม่อยู่บ้านต้องแค่หาซื้อ
พากันมากิน นี่เค้กวันเกิดเพิ่นเนาะจ้า
นี่หา
เพิ่นให้มาในเซตเลยเด้อจ้า
เบคอนอยู่บ่เบคอน
แซ่บอยู่จ้า
อี
ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
แม่นบ่